สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอยมีของดีมาบอกต่อนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสมุนไพรแช่เท้าแช่มือนะคะ ตัวนี้นะคะทำจากสมุนไพรธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งนะคะตัวนี้ค่ะเกลือบริสุทธิ์นะคะขมิ้นชันตะไคร้นะคะ แล้วก็ขมิ้นอ้อยด้วยนะจ๊ะตัวนี้เรียกได้ว่าบำรุงมือและเท้าของเราได้นะคะเรียกว่าคุณสมบัติดีมากๆเลย เวลาทำแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้มือเท้าเราแบบนุ่มมากๆ แล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ดีด้วยทำให้เราแบบนอนหลับสบายด้วยนะคะ วันนี้เอยจะแบบทำเองแล้วก็ทำให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเอยใส่ส้นสูงเป็นประจำเนาะก็เท้าบวมแดงด้วยใส่ส้นสูงนานๆนะคะส่วนคุณแม่แบบไปเดินช้อปปิ้งมาจ้าวันนี้รู้สึกเมื่อยขามากๆเลยก็เดี๋ยวมาแช่สมุนไพรนะคะ นี่เลยแช่เท้าแช่มือกันนะจ้าเดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันเลยนะคะ วิธีทำก็แบบง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเนาะก็ไปต้มน้ำร้อนนะคะ เตรียมเอาไว้ประมาณ 50-80 องศาเซลเซียสเนาะแล้วก็นะคะเอาน้ำร้อนนะคะมาเทใส่อ่างแช่เท้าหรือกระมังก็ได้นะคะ แล้วก็เทสมุนไพรนี่เลยในซองนะคะ ก็จะมีสมุนไพรแบบนี้นี่เลยค่ะ มีด้วยกัน3ซองนะจ๊ะแบบนี้เทลงไปเลยพอเทเสร็จนะคะ ก็ผสมด้วยน้ำเปล่าทำให้น้ำพออุ่นแล้วก็แช่เท้าลงไปเลยจ้าสักประมาณ 15-20 นาทีพอแช่เท้าเสร็จนะคะ นอกจากจะกลิ่นหอมสมุนไพรทำให้รู้สึกแบบหายเมื่อยนะคะ อาการปวดเมื่อยขาบวมแดงก็ดียิ่งขึ้นเท้าแบบดูนุ่มด้วยช่วยเปิดรูขุมขนนะคะ ของเท้าและมือของเราด้วยให้ระบบไหลเวียนเลือดไหลเวียนได้ดีแบบชอบมากๆเลยเวลาแบบทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ได้แช่สมุนไพรแบบนี้คือสุดยอดมากจริงๆนะคะ ง่ายๆเลยพอทำเสร็จนะคะ ก็เช็ดเท้านะคะล้างเท้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็นอนหลับสบายเลยจ้าเดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันเลยนะคะ